หนึ่งสิ่งสำคัญที่มือใหม่ลดน้ำหนักต้องรู้ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจ แล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดแชร์ให้กับภรรสาพาผอมด้วย นั่นก็คือในเรื่องของฮอร์โมนที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะคะ ก็จะมี 2 ตัว ตัวแรกก็คือฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการที่จะนำสารอาหาร รวมถึงการสะสมไขมัน เขาจะออกมาก็ต่อเมื่อมีการกิน ถ้ามีการกินเมื่อไหร่นะคะ ร่างกายก็จะไม่ใช้ไขมันสะสมในตัวเราค่ะ ส่วนฮอร์โมนตัวที่2นะคะ ก็คือฮอร์โมนกลูคากอน ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาออกมาร่างกายก็จะนำไขมันสะสมออกมาใช้เป็นพลังงานนะคะ เขาจะออกมาก็ต่อเมื่อเราหยุดกินนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากให้ร่างกายมีการเผาผลาญไขมันได้ดีได้อย่างต่อเนื่อง เราจะต้องจัดช่วงเวลากินนะคะ หรือเขาเรียกว่า intermittent fasting หรือ IF นั่นเองนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะกินเป็น 3 มื้อนะคะ มื้อที่ 1 ไปมื้อที่ 2 จากมื้อที่ 2 ไปมื้อที่ 3 นะคะ แล้วจากมื้อที่ 3 ก็ยาวมาถึงอีกมื้อหนึ่งของวันรุ่งขึ้นนะคะ ช่วงเวลาที่เราไม่กินตรงนี้นะคะ เราดื่มได้แค่น้ำเปล่า กาแฟดำหรือชาเขียวเท่านั้นนะคะ เพื่อให้ฮอร์โมนกลูคากอนเขาทำงานแบบยาวๆไปเลยนะคะ